สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าพบกับช่องสไตล์เจนงค่ะ เพื่อนๆจ๋ามากินข้าวนำกันเด้อเพื่อนๆเด้อเช้าในเช้านี้นะคะเพื่อนๆแกงส้ม รสชาติบ่ต้องห่วงเพื่อนๆจ๋า แกงส้มกุ้งสดนะคะ กุ้งสดแล้วก็ปลาทอดนั่นเพื่อนเนาะ หน้าตาเป็นตะกี้เป็นตะกินเพื่อนๆ แล้วก็ที่ซุปมะเขือเพื่อนๆจ๋าของโปรดนะคะ อันนี้จะเป็นกระถินนะเพื่อนๆเนาะ ไก่ย่างนะคะ แล้วก็ลวกตำลึงนะคะเพื่อนๆจ๋าตำลึงริมรั้วนะคะ ผักสวนครัวลวกกินได้เพื่อนๆจ๋ากระถินก็อยู่ในบากข้างบ้านนะคะเพื่อนๆแล้วก็ข้าวเหนียวเพื่อนๆจ๋าค่ะบ่ได้ก็คือข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวบ่ได้หนึ่งเพื่อนๆจ๋าซื้อมานะคะ เพราะว่าบ้านบ้านเจนงสิกินข้าวสวยนะเพื่อนๆเนาะส่วนมากนะคะ ส่วนมากจะซื้อจะซื้อกินถ้าข้าวเหนียวเนาะเช้าๆนะคะ มากินข้าวนำกันเพื่อนๆจ๋ามื้อนี้สิกินข้าวอ้างมื้อแรกเด้อเพื่อนๆ <laughs> มากินข้าวนำกันเด้อเพื่อนๆเด้อนะคะ มา คำแรกอยากกินก็คือซุปบักเขือนี่แหละเพื่อนเพิ่นเฮ็ดใหม่ๆนะคะ อืมแซ่บเพื่อนๆแซ่บแล้วล่ะถึกใจเลย ผักตำลึงก็เอาแต่ยอดเด้อเพื่อนๆ อืม สุดยอดเลยเพื่อนๆมาผู้ใดอยู่ใกล้ๆมา มากินข้าวกับสไตล์เจน้องเพื่อนๆ อืม แซ่บอีหลี สมกับเป็นว่าแซ่บๆเด้เจน้องว่าซั่นว่าซื้อซอยอันพี่แนวว่าซั่น แล้วก็เป็นเมนูที่ลูกสาวมักเพื่อนๆโทรหาอยู่ว่าซั่นว่าแม่อีหล่าสั่งขนมจีนมากินร้อยหนึ่งแล้วว่าซั่นหลายแล้วว่าซั่น ผักกระถินก็มีแต่ยอดเต็งๆ มันก็แต่เพื่อนๆยอดกระถินนะคะ แซ่บเพื่อนๆกินกับ กินกับกระถินเข้ากันขนาดเลยนะคะซุปบะเขือ มากินข้าวนำกันเด้อเพื่อนๆเด้อมื้อนี้กินข้าวโชว์มื้อแรกเด้อมื้อนี้ มักซุปบะเขือ อืม มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดปลาร้ามื้ออื่นสิเฮ็ดปลาร้าส่งให้พี่แต๋วอยู่เพื่อนๆเพิ่นอยากกินเนาะ ว่าสิโทรหาพี่เพิ่นอยู่มื้อนี้ แซ่บแกงส้มแซ่บบ่ แกงส้มดอกแคเพื่อนๆนี่ติล่ะ สุดยอดเลยเพื่อนๆกุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆปลาค่ออีกต่างหากทอดปลาค่อคำใหญ่ๆอืมแซ่บอีหลีตัวละเมื่อวานไปกินต้มน่องงัวเพื่อนๆแซ่บกว่าน่องเมียอยู่เด้น่องงัว <laughs> อืมไปกินข้าวอ่างหมู่เพื่อนๆเด้ออย่าให้บาปเด้อ <laughs> มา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 กินนำกันอืมซุปบะเขือแซ่บแห้งเพื่อนๆอื้อหือบ่ได้ออกข้างนอกเพื่อนจ้าบ่มีคลิปลงบ่ได้ถ่ายคลิปเลยเนาะเมื่อวานเฮ็ดเรือนเฮ็ดอันเขาเจ้าเดี๋ยวสิไอ้เอาให้เบิ่งดอกว่าเจ๊นงมีอันแนวเซอร์ไพรส์เพื่อนๆจ๋าเงิน YouTube ก้อนแรกล่ะเพื่อนๆเงิน YouTube ก้อนแรกได้ของขวัญนะคะเอาเสียเอาอ่างแล้วเพื่อนๆเด้ออืมแซ่บก็สิประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเนาะมากินข้าวเช้านำกันเด้อเพื่อนๆเด้อเพื่อนๆจ้าคลิปนี้พี่นี่สิไว้แค่นี้ก็ได้อเพื่อนๆเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่หน้าเด้อเพื่อนๆคลิปนี้พี่นี่ไว้แค่นี้กันเด้อค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย